สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ แล้ววันนี้จะดีจะมาสาธิตการทำขนมหนึ่งตัวที่น่ารักมากๆค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ทุกคนชื่นชอบเลยแหละ คือกีวีนั่นเอง เราจะใช้นี่ Zespri Kiwi สีเขียวค่ะ เป็นกีวีนำเข้าจากนิวซีแลนด์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยว่าส่วนผสมของคัพเค้กกีวีเนี่ยค่ะ จะมีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมหลักของเราวันนี้ตัวกลางพระเอกของเราเลยค่ะ เป็น Zespri Kiwi สีเขียวค่ะ Zespri อันนี้ฉ่ำหวานอมเปรี้ยวยี่ห้อนี้ แล้วก็ตรงกลางค่ะจะมีเม็ดสีดำๆที่เราเห็นกันอยู่เนาะ วิธีการเลือกซื้อดีกว่าเราเลือกซื้อกันยังไง ถ้าใครชอบหวานเนาะเราก็แบบจับถ้ามันเริ่มนุ่มๆนิดหน่อยอันนั้นจะหวานค่ะ ถ้าเราจับปุ๊บเรารู้สึกว่านี่มันแข็งๆนิดนึงอันนั้นจะอมเปรี้ยวค่ะ อันนี้ที่จะดีเลือกมาเป็นแบบกลางๆก็คือจับปุ๊บนุ่มนิดหน่อย แล้วก็แข็งนิดค่ะ จะเหมาะกับการทำคัพเค้กตัวนี้มาก แล้วเราก็มาดูส่วนผสมตัวอื่นกันเลย มีอันนี้เป็นเนยเค็มค่ะ อุณหภูมิห้อง ถัดมานี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตค่ะ หั่นเตาไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ใช้กันง่ายๆเนาะ มีวิปปิ้งครีมค่ะ น้ำตาลทราย มาด้านนี้เลย นี่เป็นแป้งเค้กข้างหน้า ปึ๊บ นี่เป็นไข่ไก่ค่ะ อุณหภูมิห้องเหมือนกัน อันนี้มีคุกกี้ค่ะ สีดำๆหาเลือกซื้อได้ ห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ มีฟองนองกัมเพส อันนี้ก็ลองหาซื้อค่ะ เป็นร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ มีอันนี้เป็น ผงฟู มีกลิ่นวานิลา ก็สีผสมอาหารตามชอบค่ะ ทั้งหมดนี้เลย ถ้าเข้าไปหาก็เว็บไซต์ค่ะ foodtravel.tv มีทุกอย่างเลยว่ามีอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ส่วนผสมวิธีทำยังไงค่ะ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็เดี๋ยวลองไปลงมือทำตัวคัพเค้กตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกในการทำคัพเค้กกีวีกันก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือพระเอกของเรากีวีเนี่ยแหละ เราจะมาปอกกีวีกันก่อน แล้วก็กีวีเขามีประโยชน์เยอะแยะเลยล่ะ เดี๋ยวเราปอกไปแล้วเราอธิบายไปเรื่อยๆดีกว่า ก็คือกีวีเขาเนี่ยมันจะมีวิตามินซีมากกว่าส้ม 2 เท่าด้วยแหละ แล้วก็มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายใช่ไหมนี่วิธีการปอกก็ง่ายนิดเดียว กีวีที่เลือกมานี้จะดีเลือกแบบที่บอกไงมันกลางๆใช่ไหม แล้วก็มีอะไรมีโฟเลตสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็มีแร่ธาตุเยอะมาก ประโยชน์เขาเพียบมากๆเลย วิธีการกินถ้าสมมติเราไม่ปอกอย่างนี้นะ เราก็มีวิธีการกินหนึ่งที่ง่ายมาก ตอนเด็กๆจะดีทำบ่อย นี่เราจะเอามีดหนึ่งอันใช่ไหม ครึ่งเลยฟืบ แล้วก็ช้อนตักกิน ง่ายมาก ประโยชน์เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราปอกกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันดีกว่าว่าทำอะไรกันต่อไป ฟืบ ค่ะเรามาดูวิธีการทำกันเลยตัวคัพเค้กเนอะเราก็จะมีเนยค่ะเป็นเนยเค็มอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละลงไปเลย นี่ไงอุณหภูมิห้องแล้วเขาจะแบบว่าจิ้มจิ้มแล้วนิ่มๆแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ลงไปเลยนี่ไม่ต้องทีละนิดแล้วก็ไข่ไก่ได้ด้วยแหละ ลงไปเหมือนกัน สุดท้ายในล็อตแรกก็คือเป็นกลิ่นวานิลา butter ค่ะ ปึ๊บ หยดๆไปตามชอบ ไม่ออกเฮ้เฮ้ อ้าว ออกแล้ว คนให้เข้ากันก่อนค่ะคนไปเรื่อยๆจนเข้ากันแล้วค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะ ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนี้ให้ดูว่าเขาเข้ากันแล้วเข้ากันพอเข้านะไม่ต้องแบบว่าฟูขาวจั๊วอะไรขนาดนั้นแล้วก็ใส่แป้งเค้กลงไปเลย ร่อนๆแล้วแต่ค่ะใครถนัดร่อนพักไว้ก่อนก็ได้หรือว่าจะร่อนใส่ลงไปแบบนี้เลยก็ได้จะดีถนัดร่อนใส่ไปเลยแหละ ประหยัดชามไง ลงไปเลย ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ผงฟูด้วยอย่าลืมผงฟูนะถ้าลืมผงฟูเค้กก็จะไม่ขึ้นฟูแหละ ผงฟูลงไปแป๊บ แม่โอเค แล้วก็ร่อนเลย ร่อนทำไมรู้ว่าทำไมต้องร่อนแป้ง นี่ไงถ้าไม่ร่อนแป้งจะเห็นเป็นเม็ดๆเดี๋ยวจะให้ดูในมือนะกล้องบนเห็นไหม นี่ถ้าไม่ร่อนแป้งเราจะได้ตัวนี้ค่ะเข้าไปอยู่ในขนมเค้กเราด้วยบอกว่าทำไมเราถึงแบบทำเท่าไหร่เค้กมันก็แบบมีไตๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะเป็นแบบเม็ดๆเนี่ยแหละเอาไปร่อนซะ ร่อนเพิ่ม หายไปแล้วนี่เป็นมายากลฟืบแล้วก็คนต่อให้เข้ากันค่ะก็จะคนไปเรื่อยๆจนเข้ากันแล้วเดี๋ยวมาดูกันเนื้อเค้กจะเป็นยังไง ค่ะนี้จะดีก็ให้ดูว่านี่เนื้อเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้เลยเนี่ยค่ะต่อไปเราก็จะเอาไปเข้า เรียกว่าอะไรดีอะจะเป็นพิมพ์ถาดอบไม่ใช่เลยอะเขาคือกระถางจะให้ดู เนี่ยแหละอย่าตกใจนะมันคือกระถางต้นไม้ที่สะอาดยังไม่ได้ผ่านการใช้งานค่ะเพิ่งจะซื้อแบบว่าสะอาดเลยก็คือเป็นกระถางดินเผาเนี่ยแหละเราสามารถเอามาใส่อาหารทานได้แต่ว่าเขาจะมีถ้าได้มีรูอยู่ข้างล่างใช่ไหมเพราะมันคือกระถางจริงๆล้างให้สะอาดก่อนนะซื้อมาล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ นี่จะดีใส่ฟอยล์แล้วจะใช้ไซส์ไหนก็ได้มีฟอยล์อยู่ข้างล่างปิดก้นเอาไว้ ขนมจะได้ไม่ออกไปข้างนอกไงก็ฟอยล์ธรรมดาเนี่ยค่ะ ฟอยล์อาหารเนี่ยแหละปิดก้นถ้าใครกลัวว่าแบบมันจะสัมผัสอาหารเยอะก็ปิดข้างในก็ได้นะแต่ว่ามันใช้ได้จริงๆเสียวฟัน ลงไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อย แล้วก็ข้างล่างค่ะเพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งเรามีนี่เป็นคุกกี้ใส่เข้าไป1ชิ้น เหมือนแบบตอนเราปลูกต้นไม้ไงเราต้องมีใส่แบบข้างล่างรองไว้ส่วนกระถางเล็กหักได้ ป๊อกใส่ลงไปเลย เนี่ยแหละโอเคเตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมกีวีกันดีกว่าว่าเราจะทำไงกับกีวีต่อดี ค่ะมาดูขั้นตอนกีวีกันดีกว่าเราจะเอานี่ค่ะที่เมื่อกี้จะดีปอกไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวมันจะมีกระถางใหญ่กับกระถางเล็กใช่ไหมกระถางใหญ่นี่กีวีใส่ไปครึ่งลูกเลยสุดยอดอย่างนี้ค่ะแค่หั่นครึ่งพอแล้วก็กระถางเล็กเนาะ กระถางเล็กก็ต้องเป็นแบบว่ากีวีชิ้นเล็กๆหน่อย ยังไงก็อร่อยอ่ะแค่กีวีอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอ่ะ หอมด้วย เรียบร้อยแล้วออกมาเป็นแบบนี้เลย ฟืบเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในกระถางกันโอเคขอล้างมือเก็บของตรงนี้ก่อนชิมด้วยได้ปะ อยากกิน ค่ะมาดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าก็คือจะดีมีสกู๊ปตักไอติมเดี๋ยวเราจะตักเนื้อเค้กที่เสร็จแล้ว ลงไปเลย1สกู๊ป2สกู๊ป3 4ดีกว่า4สกู๊ปแล้วก็อันเล็ก ไว้เหลือข้างบนค่ะโทษ สกู๊ปครึ่งพออันเล็ก มาแล้วก็ สุดยอดคือพระเอกของเรากีวีลงไปครึ่งลูกเลยป๊าบ ส่วนอันเล็กก็กีวีเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เป็นแบบอารมณ์ว่าไส้อยู่ข้างใน ฉ่ำมากนี่แล้วก็ลงเลย ปิดด้านบนหน่อยด้วยเนื้อ ถ้าคนรักกีวีนะสุดยอด เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบกัน ฟืบ นิดนึงไหม พอแล้วล่ะเยอะ โอเคเดี๋ยวจะดีจะเอาเนี่ยค่ะเป็นคัพเค้กเรียกเป็นคัพเค้กเนอะเพราะมันเป็น cup อะเนี่ยเป็น cup ใหญ่นะคัพเค้กตัวนี้ค่ะเข้าเตาอบที่175องศาเป็นไฟบนไฟล่างค่ะอันเล็กนี่ก็ประมาณ25นาทีไม่เกิน30ก็สุกแล้วถ้าเป็นอันใหญ่ก็30นิดๆค่ะ35ไม่เกินโอเคเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงตอนที่คัพเค้กเขาสุกพองสวยค่ะ ค่ะแล้วก็มาขั้นตอนต่อไปเป็นการละลาย white chocolate ค่ะก็เนี่ยแหละที่จะดีบอกว่าหั่นเป็นเต๋าๆไว้เนี่ยค่ะเข้าไมโครเวฟทีละ10วิเอาออกมาคน10วิคนเรื่อยๆค่ะจนเขาละลายเป็นช็อกโกแลตขาวๆละลายกลับมาดูอีกทีนึงขอ10วิก่อนเนาะ ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วจะให้ดูว่าออกมาเป็นนี่ไวท์ช็อกประมาณนี้เลยอันนี้จะดีใช้ประมาณ40วิค่ะก็รอบละ10วิหรือว่าถ้าจะรอบละ15วิก็ได้หยดๆรอบละ15วิก็ได้แต่ว่าห้ามเด็ดขาดคือรอบเดียว40วิเลยนะไม่งั้นเนี่ยมันจะแบบขอบๆอาจจะไหม้ตรงกลางละลายบ้างไม่ละลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ดีคนๆเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็ อันนี้เราจะมาชุบทำเป็นดอกไม้กันเพราะฉะนั้นสีชมพูสีเขียวสีฟ้าสีม่วงแล้วแต่เลยค่ะจะดีเลือกใช้เป็นสีเขียวเนาะ ก็หยดลงไปเลยปึ๊บ นิดหน่อยนิดหน่อยปึ๊บ คนให้เข้ากันชอบเขียวขนาดไหนชมพูขนาดไหนก็ตามชอบเลยเดี๋ยวจะดีจะผสมให้ได้ตามที่ต้องการค่ะเรามาดูวิธีชุบกัน ค่ะแล้วก็นี่ที่เมื่อกี้ กีวีค่ะที่จะดีปอกเอาไว้เรามีไม้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นอันใหญ่ค่ะไม้เสียบปลาดุกไม้ เนี่ยแหละไม้มันแบบเสียบลูกชิ้นอันใหญ่ค่ะเสียบลงไปเลย ฟืบตรงกลางนะ ประมาณครึ่งลูกเสียบไปประมาณครึ่งลูกไม่ต้องให้ทะลุมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะแค่ประมาณครึ่งลูกก็พอแล้วก็เราจะดิฟช็อกโกแลตตัวเมื่อกี้แล้ว ดิฟไม่ได้อะลงไปไม่ได้ใช้เป็นเทราดละกัน นี่เอาให้ทั่วๆเลย ทั่วยังทั่วยัง ทั่วไหมทั่วไหมขอแอบดูหน่อย ตรงกลางยังไม่ทั่วจุ่มเลยนี่ ปึ๊บ เคาะเขานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ค่ะให้เขาแข็ง เย็นไม่ใช่แข็ง เอาไปเสียบไว้ที่โฟมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะดีไปเสียบโฟมไว้รอแข็งปึ๊บแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปนี่จะให้ดูว่าเขาเป็นแบบนี้แหละ หุย เฮ้ยแข็งเร็วอ่ะแข็งแล้ว เคลือบอีกชั้นหนึ่งเลย กีวีเขาเย็นอ่ะ โอเครีบเคาะ เดี๋ยวแข็งจะไป ตากแล้ว เงียบไปเลยไปเสียบตาก ยืบ ปึ๊บ เสียบได้แล้ว ว่ายมือเลอะเดี๋ยวล้างมือก่อนมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วแข็งเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะ ทำให้เป็นดอกไม้กันก็คือผ่าเจ้าตัวกีวีนี่เลย เท่าไหนดีละดอกไม้เท่านี้ละกันไม่ต้องถึงครึ่งอะค่ะ ฟาบค่อยๆนะ รอบๆเลย เป็นมือดีกว่า ยังไม่ต้องลงแรงมากค่ะเอาแค่เป็นแบบว่ามาร์กลายเฉยๆนี่เป๊ะไงล่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ลงแรงได้ละ แต่ว่าอย่ามากลงไปถึงแบบตรงไม้ข้างล่างนะมันจะมีไม้ข้างล่างด้วยนี่ ปึ๊บ โอเค สุดแล้วดึงออกมา นี่ได้ดอกไม้แล้วเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามีดอันใหญ่ๆสับตัวตรงไม้ตรงนี้ออกอีกทีนึงนะเอาไปเสียบพักไว้ค่ะแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันอันนี้ชิมได้ นะคะต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมครีมก็คือเป็นวิปปิ้งครีมที่จะดีมีขึ้นตั้งยอดเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นครีมที่ตีตั้งยอดแล้วค่ะมาใส่สีเขียวเลย ใส่ตัดชอบเงียบ เงียบ คนให้เข้ากันแล้วก็ ลองดูค่ะชอบเขียวเยอะเขียวน้อยเดี๋ยวจะดีจะผสมสีให้เป็นเขียวไปเรื่อยๆค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่เป็นเขียวแล้วกัน ค่ะตอนนี้ก็อบสุกออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะประมาณอันนี้30นาทีค่ะเพราะใหญ่หน่อยแล้วก็มีอันเล็กด้วย นี่พักจนเย็นนะอันเล็กก็อบสุกเรียบร้อยแล้วกระถางเล็กกระถางใหญ่ไงเผื่อใครชอบแม่เมื่อกี้สีเขียวก็ใส่ถุงบีบเรียบร้อยค่ะลงเลย เป็นต้นหญ้าของเรา นี่พอแล้วแล้วก็ไม่ต้องปาดไม่ต้องอะไรหรอกเพราะว่าเราจะมีดินอันนี้ก็คือเมื่อกี้แหละเป็นคุกกี้สีน้ำตาลดำๆของเราเนี่ยแหละเอามาบี้ๆบดๆแล้วก็ลงเลย ลงให้ทั่วๆเลยค่ะขั้นตอนนี้ล้างมือนิดนึงนะเพราะว่าเราจะ ลงมือกันแล้ว ลงเลย เลอะหน่อย ปลูกต้นไม้เดี๋ยวจะดีขอสนุกสนานกับการปลูกต้นไม้แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมาดูว่าเสร็จออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะตอนใส่ดิน ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วออกมาเหมือนปลูกต้นไม้จริงๆไหมเรียบร้อยค่ะต่อมามาดูขั้นตอนกีวีที่เมื่อกี้จะดีพักเอาไว้ท่าดา มาเดี๋ยวเถิบที่ข้างๆก่อนนะ เราจะห่อตัวไม้เนี่ยค่ะให้เขาสวยๆด้วยตัวฟองดองก็ได้เป็นกัมเพสก็ได้ค่ะ จะดีผสมสีเขียวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปั้นเป็นงูเลย ปั้นเป็นงู ปึ๊บ เป็นงู เป็นงูอย่าง แล้วก็ห่อตัวก้านเลยจะได้ออกมาสวยๆ ห่อไปอย่างนี้เลยค่ะทำให้ทั่วๆแล้วก็บีบๆเขาให้สวยๆเดี๋ยวจะดีจะค่อยๆห่อไปเรื่อยๆค่ะมาดูอีกทีนึงตอนเสร็จแล้วนะ ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วจะดีก็ห่อตรงนี้เรียบร้อยค่ะมีทำ เกสรเขาด้วยก็ปั้นๆแปะๆลงเนี่ยแหละ ลงแล้วนะเราจะเสียบลงไปแล้ว ฟื้อปลูกดอกไม้ ยอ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 ย น่ารักมาก แล้วก็เนี่ยค่ะใช้ฟองดองปั้นตามชอบเลย มีอะไรนู่นนี่เดี๋ยวจะดีจะแปะประดับไปเรื่อยๆค่ะมาดูอีกทีนึงนะว่าจะทำอะไรกันบ้าง ไปละค่อยๆทำอันนี้ก่อนดีกว่า ค่ะตอนนี้คัพเค้กของเราก็เรียบร้อยแล้วออกมาน่ารักมากเลย ตัวนี้เป็นคัพเค้กกีวีค่ะ ถ้าชอบตัวนี้ก็เข้าไปเลยที่ www.foodtravel.tv ค่ะ มีอัตราส่วนมีวิธีทำทุกอย่างสำหรับตัวนี้เลย หรือว่าจะติดตามชมเมนูอีกมากมายได้ที่ www.zespri.co.th ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปใน Facebook ก็ได้ที่ Zespri Kiwi Food Thailand ค่ะ เข้าไปหาชมได้เลย แล้วก็ไปแล้วค่ะ ไปทานกีวีกันดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบาย